โอเค วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ
อ๋อวันนี้เดินทางมาจากหน้ารามครับพักอยู่แถวนี้ครับครับครับใช่ครับครับ
แถวนี้เลยเนาะ ตั้งใจมาเชียร์วอลเลย์บอลเลย
ครับตั้งใจมาเชียร์ครับเพราะว่าชอบเด็กรุ่นนี้ครับเพราะว่ามีความมุ่งมั่นดีครับครับ
มาทุกแมตช์เลยไหมครับ
มาเออไม่ได้มาแบบเมื่อวานครับเพราะว่ามันไม่มีตั๋วครับนอกนั้นมาทุกแมตช์ครับใช่ครับครับ
แล้ว VNL ครับ ปีนี้มาจัดที่ประเทศไทย คิดว่าการจัดการของของการแข่งขันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็การจัดการนะครับผมว่ามันต้องปรับปรุงเรื่องการจัดการการเข้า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 ชมอะครับมันน่าจะระบุที่นั่งให้ให้ดีกว่านี้ครับไม่ให้มาแบบเป็นอย่างนี้ครับไม่มีที่นั่งใช่เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดมันมีที่นั่งอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าเรานั่งตรงไหนไม่ต้องมาแย่งมาต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบว่าให้คนมาเหมือนได้ตั๋วฟรีอ่ะต้องมามา
แย่งกัน แย่งกัน
แย่งที่นั่งใช่ใช่ครับถ้าเกิดปรับปรุงเรื่องนี้ก็จะดีมากเพราะว่ากองเชียร์เราดีอยู่แล้วครับประเทศไหนก็ชอบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
วันนี้วันนี้ VNL มาจัดในบ้านเราครับ อยากให้มีการจัดในปีหน้าอีกไหมครับ
อยากครับอยากให้เป็นสองสนามเลยถ้าถ้ามีได้นะครับให้ไทยจัดไปเลยสองสนามเพราะไงเราดีอยู่แล้วเราดีทุกด้านเราดีทุกด้านอยู่แล้วยังไงเราก็ได้เพราะกองเชียร์เราเยอะใช่ใช่ครับขายบัตรเราก็ขายบัตรหมดก่อนเพื่อนครับใช่ครับ
กองเชียร์เต็มอยู่แล้ว มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้เหรอครับก็มาเชียร์บุ๋มบิ๋มเพราะว่าชอบส่วนตัวอยู่แล้วน้องน้องน้องเป็นคนที่เก่งน้องเป็นคนที่มุ่งมั่นครับรู้จักกับน้องมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่สิบสี่ติดตามน้องตั้งแต่น้องเล่นอยุธยาอยู่แล้วครับครับ
พูดถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาแทนเจ็ดเซียนหน่อยครับ
ครับ ก็อยากให้พัฒนาเรื่องระบบทีมหลายๆอย่างความแข็งแรงของร่างกายความอดทนความมีสมาธิในเกมหลายๆอย่างการรับบอลแรก defense ความอดทนต่อร่างกายเพราะว่า VNL มันเป็นอะไรที่หนักร่างกายต้องสมบูรณ์และแข็งแรงมากๆดูเราอย่าไปเทียบกับระดับโลกเราเทียบกับตัวเองเราพัฒนาปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่เราจะไปเล่นโอลิมปิก
ประเมินให้ผมนิดนึง สำหรับภาพรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นการจัดการเต็มสิบให้สักเท่าไหร่ครับ
ครับ เออเต็มสิบผมให้แค่แปดครับเรื่องการจัดการใช่ใช่ครับแต่นักกีฬาผมให้เต็มร้อยเพราะว่าน้องมีความอดทนแล้วหนึ่งรวมตัวกันช้าแล้วร่างกายเราอย่างว่าเราเราสู้กับทีมระดับโลกเขาตัวสูงศักยภาพเขาดึงใครมาเล่นได้แต่ของเราศักยภาพยังน้อยตรงนี้ถ้าเกิดเราพัฒนาได้มันก็ต่อกรกับระดับโลกได้ครับครับ
ให้แค่แปด วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดปีหน้ามีจัดอีกมาร่วมไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อมาแน่นอนครับจองตั๋วได้ทุกปีก็มาอยู่แล้วครับไม่พลาดครับจนจนกว่าจะมาไม่ไหว <laughs> โอเคครับครับครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ